เป็นไงบ้างคะคุณแม่ คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่า ถ้าแม่อยากหายขาดจริงๆอ่ะก็ต้องผ่าตัด แม่กลัวมากเลยลูก ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะเจ็บมากไหม อันตรายไหมก็ต้องจ่ายแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
แม่ หนูว่าหนูพอจะนึกอะไรขึ้นมาได้แล้วล่ะค่ะ
อะไรอ่ะลูก
ก็ประกันชีวิตที่คุณแม่ทำไว้กับกรุงเทพประกันชีวิตไงคะ คุณแม่ลืมแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิ ทำไมอ่ะลูก
ก็หนูจำได้ว่าเขามีบริการประเมินความคุ้มครองก่อนการผ่าตัด Pre-authorization ด้วยค่ะ
แล้วไอ้พีพีอ่ะ มันยังไงอ่ะลูก
บริการประเมินความคุ้มครองก่อนการผ่าตัด Pre-Authorization ผู้ช่วยประเมินแนวทางการรักษาด้วยการผ่าตัดล่วงหน้า และยังสามารถช่วยในการเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับความจำเป็นทางการแพทย์ พร้อมบริหารการจัดการค่าใช้จ่าย และลดการเกิดภาระค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ป่วยเข้ารับการประเมินแนวทางการรักษาด้วยการผ่าตัดจากแพทย์ พร้อมแจ้งความประสงค์ใช้บริการณโรงพยาบาลคู่สัญญาที่เข้าร่วมโครงการ โรงพยาบาลจะประสานงานกับกรุงเทพประกันชีวิต เพื่อประเมินค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม และเทียบความคุ้มครองของกรมธรรม์เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ตรงจุดและคุ้มค่าที่สุด โรงพยาบาลแจ้งผลการประเมินค่าใช้จ่ายแก่ผู้ป่วย เพื่อตัดสินใจก่อนเข้ารับการผ่าตัด
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ พร้อมจะกลับบ้านหรือยังคะ
โอ้ยถามได้ แม่นอนอยู่ที่นี่ตั้งหลายวัน อยากจะกลับบ้านจะขาดแล้วเนี่ย
<laughs> ป่ะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
อ้าวแล้วลูกไม่ต้องรอเคลมประกันอะไรก่อนเหรอ
ไม่ต้องแล้วค่ะ เพราะหนูจัดการ Fast Track ให้คุณแม่เรียบร้อยค่ะ
Fast Track Discharge กลับบ้านไวไม่ต้องรอเคลม ลดระยะเวลาการรอคอยหลังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล เมื่อถึงกำหนดที่คุณหมอให้กลับบ้านได้ ลูกค้าประกันสุขภาพสามารถกลับบ้านได้ไว ดังใจ ด้วยการลดขั้นตอนการเคลม และรอผลการตอบกลับความคุ้มครอง สะดวกได้ง่ายๆ เพียงแจ้งความประสงค์ก็สามารถกลับบ้านได้ทันที
แหม อารมณ์ดีจังเลยนะคะคุณแม่
ก็กรุงเทพประกันชีวิตอ่ะเขาดูแลดีจริงๆนี่ เนี่ยถ้าแม่ปรึกษาตั้งแต่แรกนะก็ได้ผ่าตัดไปต้องนานละไม่ต้องมานั่งกลัวเหมือนเมื่อก่อนหรอกนะ
ดีจังเลยเนาะ
ดีมากเลยโอ้ปลื้มมากเลย
คุณแม่หายแล้วเจ็บตรงไหนไหมคะ
เจ็บแล้วแข็งแรง
ให้ความอุ่นใจในยามเจ็บป่วยกับบริการประเมินความคุ้มครองก่อนการผ่าตัด Pre Authorization และบริการ Fast Track Discharge กลับบ้านไวไม่ต้องรอเคลม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02 777 8989 กด 3 หนึ่งในบริการเสริมด้านสุขภาพจาก BLA Every Care ห่วงใยคุณทุกช่วงเวลา